ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูสายใจชัยนาคินจากโรงเรียนวัดสโมสรนะคะอาวันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วในวิชาภาษาไทยค่ะนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปท่องโลกวรรณกรรมนะคะวันนี้ไปดูกันว่าคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไรนะคะแน่นอนวันนี้เราจะต้องย้อนยุคโลกวรรณกรรมอ่าในหนังสือวรรณคดีลำนำเรื่อง กำเนิดพระสังนะคะวันนี้คุณครูมีอ่า เรื่องย่อของกำเนิดพระสังหรือว่าสังทองนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเรื่องราวจะสนุกสนานขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยลูกไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูพานักเรียนนะคะ มา เรียนวรรณคดีลำนำนะคะ เรื่องกำเนิดพระสังนะคะ พร้อมด้วยทั้งอ่านบทอาขยานเรื่องกำเนิดพระสังนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ากำเนิดพระสังเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ และการอ่านทำนองเสนาะ ของบทอาขยานเรื่องกำเนิดพระสังจะไพเราะขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยค่ะลูก ณ เมืองยศวิมลนคร อันมีท้าวยศวิมลเป็นเจ้าเมือง มีพระมเหสีสองคนก็คือพระมเหสีจันเทวีและก็พระนางจันทามเหสีรองนะคะ วันหนึ่งพระมเหสีจันเทวีได้คลอดลูกออกมาเป็นหอยสัง พระนางจันทาใส่ร้ายว่าเป็นนางกาลีบ้านกาลีเมือง พระนางจันเทวีก็เลยถูกขับไล่ออกจากเมืองไปอยู่กระท่อม กลางป่ากับตายายนะคะ จนกระทั่งพระสังที่ซ่อนอยู่ในหอยได้ออกมาพบแม่ สร้างความยินดีให้กับพระนางจันเทวีผู้เป็นแม่มาก ข่าวนี้ก็เลยร่วงรู้ไปยังนางจันทา นางจันทาก็เลยส่งคนมาจับพระสังไปถ่วงน้ำ ชงพญานาคราชก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ แล้วก็ส่งพระสังเนี่ยให้ไปอยู่กับนางพันธุรัตน์ ซึ่งนางพันธุรัตน์เนี่ยก็เป็นนางยักษ์นะคะ พอพระสังรู้ว่านางพันธุรัตน์เป็นยักษ์ ก็เลยกลัวจึงขโมยลูกเงาะ ไม้เท้า เกือกแก้ว เหาะหนีมาอยู่บนภูเขา นางพันธุรัตน์ก็ตามพระสังมานะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปหาพระสังได้ ก็เลยท่องมนตรามหาจินดาเรียกเนื้อเรียกเงินเรียกปลาให้กับพระสัง แล้วก็หลังจากนั้นนางก็สิ้นใจตายอยู่ที่เชิงเขานั่นเองนะคะ พระสัง จึงเหาะมาจนถึงเมืองสามนทันใดตอนใดนั้นเองนะคะท้าวสามนกับนางมณฑาก็กำลังจัดพิธีที่จะเลือกคู่ให้กับธิดาทั้งเจ็ดของตนนะคะ ค่ะ แต่รจนา ลูกสาวคนสุดท้องเนี่ยไม่ยอมเลือกใครเป็นคู่เลยท้าวสามนเนี่ยหันไปมองเห็นเจ้าเงาะก็เลยให้คนไปตามเจ้าเงาะมาให้นางรจนาเลือก นางรจนาเนี่ยก็มองเห็นรูปทองหรือความหล่อที่ซ่อนอยู่ในรูปเงาะนะคะก็เลยเสี่ยงพวงมาลัยหรือว่าโยนพวงมาลัยไปให้กับเจ้าเงาะ ท้าวสามนเนี่ยโกรธมากถึงกับไล่นางรจนากับเจ้าเงาะเนี่ยให้ไปอยู่กระท่อมปลายนานะ ท้าวสามนพยายามหาทางแกล้งเจ้าเงาะทุกวิถีทางนะคะ วันหนึ่ง ให้เจ้าเงาะแล้วก็เขยทั้งหกเนี่ยไปหาเนื้อปลาแข่งกันนะคะ เจ้าเงาะก็เลยร่ายมนต์ที่นางพันธุรัตน์ให้มานะคะ ร่ายมนต์เรียกเนื้อเรียกปลามารวมกันทำให้หกเขยเนี่ยทำให้หกเขยเนี่ยหาปลาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องยอมตัดปลายจมูกแล้วก็ปลายหู เพื่อแลกกับเนื้อแล้วก็ปลา จากเจ้าเงาะ อ่ะท้าวท้าวสามนโกรธขึ้นมากไปอีก ถึงกับว่าจะต้องหาวิธีทางประหารเจ้าเงาะให้ได้ เรื่องนี้ก็เลยร้อนไปจนถึงพระอินทร์ ที่จะต้องหาทางช่วย โดยการลงมาท้าตีครีชิงเจ้าเมือง กับท้าวสามนนะคะ เขยทั้งหกคนเนี่ยไปสู้ก็สู้พระอินทร์ไม่ได้นะคะ จึงต้องยอมให้เจ้าเงาะเนี่ยไปสู้แทนเจ้าเงาะเลยถอดรูปเป็นพระสังผู้ที่งดงามนะคะหล่อเหลาเอาการเลยล่ะไปสู้กับพระอินทร์สู้จนพระสังเนี่ยชนะ ท้าวสามนจึงยอมรับพระสังนะคะกลับเข้าเมืองแล้วก็จัดพิธีอภิเษกสมรสให้ พระอินทร์ไปเข้าฝันท้าวยศวิมล เพื่อบอกเรื่องราวทั้งหมดท้าวยศวิมล อ่าซึ่งเป็นพระบิดาของพระสังเนี่ยก็เลยออกตามหาพระนางจันเทวีจนพบ และก็ได้เดินทางไปเมืองสามนนครเพื่อพบกับพระสัง โดยพระนางจันเทวีได้ปลอมเป็นแม่ครัวอยู่ในวัง แล้วก็ได้แกะสลักเรื่องราวทั้งหมดบนชิ้นฟักทองนะคะให้พระสังได้เสวย ทำให้พระสังเนี่ยรู้เลยว่าแม่ครัวก็คือพระมารดาของเขานั่นเอง พระสังและรจนาจึงได้เสด็จตามท้าวยศวิมลและพระนางจันเทวี กลับไปครองเมืองยศวิมลสืบไปนะคะนี่คือเรื่องราวย่อๆของ อ่าสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ
ไงบ้างคะอ่ะนิทานที่ครูเล่าไปนะคะกำเนิดพระสังนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแผนผังโครงเรื่องนะคะให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนผังโครงเรื่องลงในสมุดนะคะแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมร้องบทอาขยานนะคะเรื่องกำเนิดพระสังส่งมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นใบงานนะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนภาพโครงเรื่องกำเนิดพระสังนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะบอกชื่อตัวละครมาว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครอะไรบ้าง สถานที่และเวลาก็คือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหน และเวลาเวลาตอนไหนก็คือเช้าสายบ่ายเย็นนะคะ นักเรียนก็ใส่ลงไป เหตุการณ์เหตุการณ์ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครที่เราเอ่ยชื่อมานะคะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหล่านี้ ข้อคิด ข้อคิดก็คือทัศนคติหรือสิ่งดีๆที่เราได้จากเรื่องนี้นะคะ แล้วเราสามารถนำส่วนไหนบ้างมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ
บทอาขยาน สังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังข์ เมื่อนั้น พระสังข์ซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิณ ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล้าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบพบไต จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้ ซ้ายขวาง จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหก ที่ตกดิน พันพินลอยลับขยับนี้ เหลียวดูผู้คนชนนานี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพลางไม่ห่างดู
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทอาขยานนะคะ ตอนกำเนิดพระสังนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกท่องอ่า บทอาขยานนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ